เฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกในเด็ก
อ่ะก็ต้องบอกนะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ นอกจากโควิด
ครับ
สิบเก้า ที่กำลังระบาดแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกโรคหนึ่งที่ระบาดหนักไม่แพ้กันนะคะ ยิ่งหน้าฝนแบบนี้เนี่ยต้องแบบว่าโอ้โห ระมัดระวังให้ดีเลยกับโรคไข้เลือดออกนั่นเอง
อันตรายมาก ครับผม
นะซึ่งก็มีข้อมูลค่ะ พบมาว่าอย่างจังหวัดพังงาเนาะพบผู้ป่วยแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม
ราย
อืม
ส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะก็ใกล้แต่หลักพันแล้วนะคะก็คือ
ครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายเยอะมากเลยนะ
โอ้โฮ เยอะ
อย่างพะเยาเนี่ยยังพบผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ
ๆฮะ
แล้วก็ยอดป่วยสะสมเนี่ยสามสิบสี่ คนแล้ว ส่วนอุบลราชธานีเนี่ยแปดร้อยกว่าราย
อืม โอ้ เยอะแยะกันไปใหญ่แล้วเนี่ย
เยอะจริงๆ
ครับ
นะก็ถ้าเกิดรวมๆแล้วนะคะ ข้อมูลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สอง มิถุนายนเนี่ยพบผู้ป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า ราย เสียชีวิต สิบเอ็ด ราย ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นเด็กอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปีจำนวน ห้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด ราย คิดเป็นหนึ่งในสามของผู้ป่วยทั้งหมด แล้วก็เสียชีวิต สี่ ราย ถือว่าเยอะมากๆเลย ไม่ไม่แพ้โควิดเลยจริงๆ
<chuckles> จริงครับ
นะคะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ควรที่จะเตรียมรับมือแล้วก็ป้องกันตนเองจากการถูกยุงกัด โดยเฉพาะเด็กๆนี้ยิ่งต้องระวังเลยล่ะค่ะ
และล่าสุดครับ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐครับ เฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกในกลุ่มเด็กตามแนวทางและมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดต่อนำโดยยุงลายเชิงรุกในโรงเรียน เผยปีนี้หนึ่งในสามของผู้ป่วยทั้งหมดอยู่ในกลุ่มเด็กและครูครับผม เจ้าหน้าที่ของโรงเรียน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนร่วมทำความสะอาดโรงเรียนหรือสถานศึกษา สำรวจและกำจัดภาชนะเสี่ยงและแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในโรงเรียน พร้อมปฏิบัติตามมาตรการ สาม เก็บป้องกัน สาม โรคครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับ ซึ่งฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำขังตามภาชนะต่างๆ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย โดยเฉพาะในโรงเรียนหรือสถานศึกษาที่อยู่ในช่วงปิดภาคเรียน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนครับ กรมควบคุมโรคจึงขอให้ครู เจ้าหน้าที่ของโรงเรียน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนร่วมทำความสะอาดโรงเรียนหรือสถานศึกษา ทำให้สิ่งแวดล้อมปลอดโปร่ง พร้อมทั้งสำรวจและกำจัดภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในโรงเรียนครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนดำเนินตามมาตรการ สาม เก็บป้องกัน สาม โรคดังนี้ หนึ่งเลยนะคะ เก็บบ้านให้สะอาด เช่น พับเก็บเสื้อผ้าใส่ในตู้ หรือแขวนให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้มีมุมอับทึบนะคะ เพื่อเป็นที่เกาะพักของยุงไง สองค่ะ เก็บขยะที่อยู่บริเวณรอบบ้าน เก็บภาชนะใส่อาหารหรือว่าน้ำดื่มที่ทิ้งไว้ใส่ถุงดำ แล้วก็นำไปทิ้งลงถังขยะนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง สาม ค่ะ เก็บน้ำ ภาชนะที่ใส่น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคนะคะ จะต้องปิดฝาให้มิดชิด ล้างคว่ำภาชนะใส่น้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำในกระถาง หรือว่าแจกันเนี่ยทุกๆสัปดาห์เลย เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงลายเนี่ยมันวางไข่ได้ ซึ่งจะสามารถป้องกัน สาม โรคได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง โรคไข้เลือดออก สอง โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า และ สาม โรคไข้ปวดข้อยุงลาย โดยถ้าเกิดคุณมีอาการสูง ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ หรือว่ามีจุดแดงที่ผิวหนัง ตับโต อาจจะกดเจ็บบริเวณชายโครงขวานะคะ รีบเลย ไปพบแพทย์นะคะ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อรับการวินิจฉัยโรค แล้วก็รับการรักษา แล้วถ้าเกิดคุณมีอาการรุนแรงจนเกิดภาวะช็อก อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ ยังไงสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ก่อนเลยนะคะ ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะ จากกรมควบคุมโรคค่ะ